วันนี้วง Tattoo Colour เขาจะมาเรียนทำอาหารที่เดวาเรซิปีเป็นอาหารแก้แหง เราก็จะสอนเด็กๆพวกนี้ทำอาหารให้ได้ คือเรียกว่าคนละเจนกันนะ หวังว่าเด็กๆเขาคงเข้าใจภาษาโบราณอย่างป้านะจ๊ะ รูปเป็นอย่างเงี้ยเลิกใช้ได้ยัง มันอืดมากเลยอันเนี้ย เดี๋ยวนี้สวยขึ้น
พร้อมขนาดไหนครับ
ก็เหมือนสอนปกติอะค่ะ แต่เขาจะให้ดุป่ะนี่สิ ต้องรอดู
ดุดีกว่าดุดีกว่า
เอางั้นเลยนะ
เออ
เอาจริงนะ
ป้าป้อมก็ดูต้องตั้งใจเรียนเหมือนกันนะครับ
ต้องท่องชื่อนักเรียนก่อนค่ะ เพลงน้องๆเขาอะ ป้าป้อมเกิดไม่ทันค่ะ ติมรัดจำตรง
ช็อตหนึ่ง take หนึ่ง
โอ้โหสับแรงจริงโอเคครับตอนนี้เราอยู่กับเชฟป้อมครับผมสวัสดีครับ วันนี้คุณครูเชฟป้อมนะครับจะมาสอน Tattoo Colour ครับผมทำอาหารวิชาคหกรรมครับเชฟ
ก็คนเขาซะหน่อยนะคะ เพราะไม่งั้นติดหม้อ
เอ๊
ตอนนี้คุณลืมแล้วขั้นตอนแรกทำอะไรนะ
ตอนแรกไง
ข้าวแช่ก่อนข้าวแช่แล้วก็แช่เหรอ
ต้มค่ะ หลอกเพื่อนนี่ เรียบร้อย
ว้าวขอบคุณครับ
นี่นะฮะท่านผู้ชมนะ
แบบว่า ความแบบ
ขอทุกอันชิมเลย
ตกใจอร่อยคราวนี้ทำยังไงให้อร่อย
สอนเสร็จแล้วนักเรียนน่ะตั้งใจรอชิมมากเลยค่ะทีนี้ต้องมารอดูแล้วล่ะว่าที่เขาตั้งใจเรียนเนี่ย จะทำกันได้ไหม
ใครดูมี ท่าทางดูน่าจะชนะที่สุด
น่าจะรัดนะคะเพราะว่าดูแบบ พูดแล้วเข้าใจอะว่าลวกอะไรเท่าไหร่ยังไง แต่ทุกคนตั้งใจเรียนแล้วคิดว่าไม่น่ายากสำหรับทุกคนค่ะ
วันนี้ครับมาที่เดวาเรสพีนะครับก็ได้เรียนกับเชฟที่เป็นไอดอลของผมผมติดตามมาทุกรายการนะครับทุกซีซั่นทุกนาทีของเขาเลยนะครับเชฟใจดีกว่าที่คิดนะครับแล้วก็น่ารักมากๆครับแล้วก็สอนเข้าใจง่ายครับผมไม่ถนัดทำอาหารต้องตั้งใจเรียนกับ Learn from the best ไงเขาเรียกว่าครูดีลูกศิษย์ก็ต้องดีครับอ่ะ
ครูดีลูกศิษย์เลวมีเยอะแยะ
เช่นใคร
กูเนี่ย
มั่นใจประมาณไหนครับวันนี้
ทะลุ1,000,000%ชนะแน่นอนวันนี้
จำกันได้ไหมเนี่ย
กลับได้ครับเชฟ
เอียงไถไปแล้วก็ลูดออกจากหนังแค่นี้เองได้ไหมเอาไหนครบ
แล้วเล่นเบสด้วยนะฮะ
นั่นดิ หมดไป5 นาทีแล้ว
โอ้ยตายแล้ว
ยังเตรียมอาหารไม่เสร็จอีก
บรรยากาศอย่างนี้เคยดูในทีวีเว้ย
ทุกคนดูตั้งใจมากเลยนะคะตอนทำนี่ตั้งใจกว่าตอนเรียนอีก คือกลัวผิดกลัวผลสอบออกมาไม่ผ่าน โยนลงไปทั้งเนื้อเลย
โอ้โห
โอ้ย
แล้วเราปักบังผมกับคุณ
ไหนใครบ่นกุ้งหาย
ผมเอง ผมเองครับ
นี่อะไร
ผมเองครับ นี่คุณตั้งใจทำให้มันมีกลิ่นไหม้นิดนึงเหรอครับ
นิดนึงกำลังดี
สโมก
ครับผม ถ้าเกิดเชฟไม่เดินมานะ
ถ้าเกิดเชฟไม่เดินมาไม่ใช่แค่กลิ่นค่ะจะขมด้วย ดีมาก
จะทันไหม
ใจเย็นๆไม่ต้องเร่ง
แก้ปัญหาเดี๋ยวนี้
อันนี้เราก็จะมาชิมทีละคนเลย
ครับ
ได้ครับ
เอาไม่แน่ของเขาอาจจะอร่อยสุดก็ได้
อร่อยที่สุดหรือเปล่า รสมือรสมือ
ครับผม รส
อันนี้ก็ไม่เลวนะด้วยความเร็ว แต่ก็
น้ำใส่ไป นี่
โอ้
โอ้โหไอ้ก่อนคิดเลยว่ะโอ้โห
ทุกจานเนี่ย
สงกรานต์
ออกมาใช้ได้หมดไม่มีใครไม่ดี แต่ชามนี้เข้มข้นที่สุด เพราะฉะนั้นเอารางวัลไปคนละอย่างแล้วกัน
ครับผม
ครับผม
ก็วันนี้ครับขอบคุณเชฟมากๆนะครับที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาข้าวต้มเรือโป๊ะให้เราครับอร่อยมากๆนะครับเชฟขอบคุณจริงๆครับวันนี้ใครที่อยากจะทำอาหารเป็นนะครับก็มาที่เดวาเรสปีนะครับที่ซีคอนสแควร์ชั้น3นะครับแล้วก็ครัวชั้นสูงนะครับ
ครับผม
และในขณะเดียวกันอย่าลืมนะคะติดตามเพลงตั้งใจเรียนของหนุ่มทั้ง4คนนี้ด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
รับรองไม่ผิดหวังค่ะ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ผมติดตามได้ครับช่อง YouTube ครับ Tattoo Colour TV ครับดูได้ครับสวัสดีครับผม
ค่ะช่อง YouTube นะคะครัวชั้นสูงจะทำอาหารได้อร่อยแบบหนุ่มๆ
ครับผม
Tattoo Colour ค่ะ
เย้ขอบคุณมากครับเชฟ
ใครอยากทำข้าวต้มเรือโป๊ะอร่อยอร่อยเหมือนหนุ่มๆ Tattoo Colour ตามไปดูครัวชั้นสูงใน EP ข้าวต้มเรือโป๊ะได้เลยค่ะ